大家来唱，大家来唱，佛婆摩，佛婆摩，佛婆摩，佛得的那么真好玩。
สวัสดีครับเพื่อนผู้ฟัง พบกันในวันนี้เราจะมาเรียนวิทยาลัยภาษาจีนทางอากาศภาคเรียนที่สอง บทที่สิบเก้าของแบบเรียนชั้นสูง บทที่สิบเก้าช่างตั้งอี ถูกต้มตอนที่หนึ่ง ในบทนี้เราจะมาเรียนกันว่าในภาษาจีนกลางเวลาที่ถูกหลอกถูกต้มหรือเวลาที่เราหลงกลคนอื่นเข้าควรจะพูดกันว่าอย่างไร
第十九课，上当一课文。
我今天做了一件好事。
哦，日行一善，不错嘛，说来听听。
一大早在菜市场，有个老太婆拿着个金镯子，急着想换一万块钱，说要给她老伴儿看病。我看没人理她，怪可怜的，就换给她了。
镯子给我看看。哎呀，你上当了，这是假的。
上当一ถูกต้มตอนที่หนึ่ง คำว่าช่างตั้งมีความหมายว่าถูกหลอกถูกต้ม หรือเวลาที่เราหลงกลคนอื่นเข้าเรียกว่าช่างตั้ง อย่างในประโยคสนทนาในบทนี้นะครับสองสามีภรรยาพูดคุยกันโดยฝ่ายภรรยาพูดขึ้นก่อนด้วยความภาคภูมิใจด้วยความเบิกบานใจเนื่องจากว่าตัวเองนั้นได้ทำบุญทำความดีไปแล้วเรื่องหนึ่งว่า我今天做了一件好事วันนี้ฉันทำความดีไว้เรื่องหนึ่ง今天ก็คือวันนี้做了一件好事ทำความดีไว้เรื่องหนึ่ง好事ก็คือความดีหรือว่าทำบุญ一件好事ทำบุญไปหนึ่งหนหรือทำความดีไว้เรื่องหนึ่ง我今天做了一件好事ในวันนี้ฉันได้ทำความดีไว้เรื่องหนึ่งหรือทำบุญไปหนึ่งหน哦日行一善不错嘛说来听听จริงหรือทำความดีไว้วันละครั้งไม่เลวนี่เล่าให้ฟังหน่อยสิคำว่าโอ๋ในภาษาจีนเป็นคำอุทานมีความหมายว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งทำหน้าที่คล้ายๆกับคำว่าจริงหรือในภาษาไทย日行一善แปลว่าทำความดีไว้วันละเรื่องหรือทำบุญวันละหนเรียกว่า日行一善善แปลว่าความดีหรือว่าบุญ不错嘛ไม่เลวนี่说来听听ไหนลองเล่ามาให้ฟังหน่อยสิ说来听听แปลว่าไหนลองเล่ามาให้ฟังหน่อยสิ ผู้เป็นภรรยาก็เล่าความดีที่ตนเองได้ทำไว้ให้สามีฟัง一大早在菜市场有个老太婆拿着个金镯子，急着想换一万块钱，说要给他老伴儿看病。我看没人理他，怪可怜的，就换给他了。ตอนเช้าตรู่ที่ตลาดสด มียายแก่คนหนึ่ง ถือกำไลทองมาแลกเงินหนึ่งหมื่นเหรียญจีน ด้วยความกระวนกระวายใจ ว่าจะนำเงินไปเป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับสามี ฉันเห็นว่าไม่มีใครสนใจแก น่าสงสารมาก ก็เลยแลกให้แกไป อีต้าเจ้าแปลว่าเช้าตรู่菜市场แปลว่าตลาดหรือว่าตลาดสดอีต้าเจ้า在菜市场เช้าตรู่ที่ตลาดสด有个老太婆มีหญิงแก่คนหนึ่ง老太婆เป็นหญิงแก่สตรีชราหรือว่ายายแก่นะครับเรียกว่า老太婆拿着个金镯子急着想换一万块钱ถือกำไลทองต้องการแลกหนึ่งหมื่นเหรียญจีนด้วยความกระวนกระวายใจ金镯子กำไลทอง急着แปลว่าร้อนใจร้อนรนหรือว่ากระวนกระวาย想换一万块钱ต้องการที่จะแลกเงินหนึ่งหมื่นเหรียญจีน说要给他老伴儿看病ว่าจะนำเงินไปเป็นค่ารักษาพยาบาลให้แก่สามีของแกเหล่าป้าในที่นี้ก็คือเพื่อนคู่ยากหรือว่าสามีนะครับขั้นปิ้งก็คือไปหาหมอหรือว่าไปรักษาโรคเรียกว่าขั้นปิ้ง我看没人理他ฉันเห็นว่าไม่มีใครสนใจแก没人理他ก็คือไม่มีใครสนใจแก怪可怜的น่าสงสารมาก可怜แปลว่าสงสาร怪可怜ก็คือน่าสงสารมาก就换给他了ก็เลยแลกให้แกไป ฟังมาถึงตอนนี้ผู้เป็นสามีก็ขอดูกำไลทองว่า镯子给我看看哎呀你上当了这是假的ไหนขอดูกำไลหน่อยสิ ไอ้ยาเป็นคำอุทานที่ชาวจีนมักจะพูดเมื่อตอนที่สะดุ้งหรือว่าตกใจ ตรงกับในภาษาไทยว่าตายละอะไรทำนองนั้น นี่เป็นของปลอม镯子给我看看ขอดูกำไลหน่อย ไอ้ยา ตายละอุทานขึ้นมาด้วยความตกใจ เป็นคำอุทานที่ชาวจีนมักจะพูดในขณะที่ตกใจ โดยพูดว่าไอ้ยาหรือในทำนองเดียวกับตายละในภาษาไทย你上当了คุณถูกต้มซะแล้วหรือว่าคุณถูกหลอกซะแล้ว这是假的กำไลนี้เป็นของปลอมหรือนี่เป็นของปลอม假的ก็คือของปลอม กลับผู้ฟังหลังจากที่ทราบความหมายของประโยคสนทนาในบทนี้ไปแล้วนะครับต่อไปขอให้เปิดไปที่หน้าแปดสิบของแบบเรียนเราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆในบทเรียนนี้ วลีที่หนึ่ง日行一善แปลว่าสร้างความดีวันละเรื่อง หรือทำบุญทำกุศลวันละหน日ก็คือวันวันที่สิงแปลว่าทำหรือว่าดำเนินการเรียกว่าสิง อี善ก็คือกุศลหรือว่าความดีหนึ่งเรื่องหนึ่งครั้ง善แปลว่าดีแปลว่าดีงามความดีหรือว่ากุศลก็ได้ตรงข้ามกับคำว่าเอ้อที่แปลว่าชั่วหรือว่าความเลวเช่น善心แปลว่าน้ำใจที่ดีงาม善意เจตนาที่ดีหรือความหวังดีเรียกว่า善意善良แปลว่าจิตใจที่ดีงามใจงามหรือว่าใจบุญเรียกว่า善良日行一善ก็คือสร้างความดีวันละหนึ่งเรื่องหรือทำกุศลวันละหนึ่งครั้งเรียกว่า日行一善วลีที่สองเหล่าไท่ผัวแปลว่ายายแก่ใช้เรียกสตรีที่มีอายุมากหรือหญิงชราเรียกว่าเหล่าไท่ผัว คำว่าผัวแปลว่ายาย อย่างไหว้ผัวก็คือแม่ของแม่หรือยายนั่นเอง ผัวผัวแปลว่าคุณย่าหรือมีความหมายว่าแม่ของสามีนะครับ แต่ถ้าเป็นผัวผัวมามาไม่ได้แปลโดยตรงว่าคุณย่าและก็คุณแม่นะครับแต่มีความหมายว่าอืดอาดชักช้าไม่ทันการหรือว่าใจเสาะก็ได้เรียกว่าผัวผัวมามา วลีที่สามจัวจื่อแปลว่ากำไลเครื่องประดับอย่างหนึ่งที่ใช้สวมใส่ที่ข้อมือนะครับเรียกว่าจัวจื่อ จัวคำเดียวก็แปลว่ากำไลอยู่แล้วอย่างเช่นจินจัวแปลว่ากำไลทอง ยี่จัวแปลว่ากำไลหยก วลีต่อไปเหล่าป้า แปลว่าตาแก่หรือว่ายายแก่ที่อยู่ที่บ้านซึ่งก็หมายถึงสามีหรือภรรยาที่อยู่ที่บ้านนะครับ และวลีสุดท้ายช่างตั้งอธิบายคร่าวๆไปแล้วแปลว่าถูกต้มถูกหลอกหรือว่าหลงกล เช่น不听父母的话就会吃亏上当ไม่เชื่อฟังคำพูดของพ่อแม่ก็จะถูกหลอกถูกต้ม กลับมาฟังหลังจากที่ทราบความหมายของวลีใหม่ๆในบทนี้ผ่านไปแล้วนะครับต่อไปขอให้เปิดไปที่หน้าแปดสิบเอ็ดของแบบเรียนเราจะไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกับคุณครู แบบฝึกหัดในบทนี้ให้ฝึกหัดผูกหรือว่าสร้างประโยคนะครับข้อที่หนึ่งจีเจอ แปลว่าร้อนใจร้อนรนหรือว่าอย่างเร่งรีบอย่างเช่นว่าจีเจอเจ้าเหริน หาคนด้วยความร้อนรนใจ จีเจอ回家กลับบ้านอย่างเร่งรีบหรือกลับบ้านอย่างร้อนรน 急着去上班ไปทำงานด้วยความรีบร้อน ไปทำงานด้วยความเร่งรีบเรียกว่า急着去上班ข้อที่สอง กว้ายตะ มีความหมายว่า อย่างยิ่งหรือว่าเหลือเกินอย่างเช่นกว้ายชงหมิงดะ ฉลาดมากฉลาดมากเหลือเกิน กว้าย有趣的สนุกมาก กว้าย可爱的น่ารักมาก เราจะกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าสวัสดีครับ